สวัสดีครับผม Max Covid20 วันนี้เรามาอยู่ที่ UAE Base เบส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 แหมเฮ้ยไม่ตายที <laughs> เล่นเกมอะไรดีเนี่ย พี่จอนเหรอ พี่จอนเขาว่า ยังไงกับหมายแล้ว นั่นเลย The Hand of Midas ไปรับชมเพื่อความบันเทิง ปั่นมือครับไม่ซื้อนะ ไม่ซื้อ เอาให้แตกเหมือน ไวเวทโกผมแล้วกัน ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด
ก็คำเตือนนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม
ที่ไหน มีการพนันที่นั่นมีเสีย อยากจบสวยอ่ะ ไป ปั่นมือ เฮ้ยมันไล่ไปไม่ได้เหรอตอนนี้ จบสวย รวยหมด ไหวไหมเนี่ย ว่าจะไม่ซื้อนะซื้อเปิดเดียวไป ได้ไหมเนี่ยวายอ่ะ ไม่ได้ 3 3 3 3แปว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  เท่าไหร่10 ศิลปินถึงป่ะ เออถึงเลย จะรอดไหมเนี่ย รับชมความบันเทิงครับว่าจะไม่ซื้อนะ จบสวยรวยดิ ไม่มีว่าวสอง ว่าวสามเลยไหมล่ะว่าวสามเลย ว่าวสี่ได้ไหม นะ แถวหนึ่งแถวหนึ่งแถวหนึ่งแถวสามแถวสาม แถวสามแถวสาม จัดให้หน่อยลูกพี่ แถวสาม แถวสามเนี่ยจัดให้หน่อย โอ้ย เดือบลงมาทำไม นี่แถวสาม <laughs> โอ้ยทำไมไม่ตรงแถวสามวะมันแถวสามก็จริงแต่มันคนละที่ มาไหนก่อน เบาๆ โอเค แถวสามอ่ะ ไม่ตรงลายนะแถวนี้ แถวสาม ทำไมเท่านึง อยู่ทำไมครับเลิกดิ บุกแล้วพอเว้ย อยู่แม่บุกแล้วพอ เขาเรียกบุกแล้วพอเขาเรียกเงี้ยบุกแล้วพอรู้จักเปล่า เล่นเอาตังค์ไม่เล่นเอามันหรอก หรือว่า มันจะมาวะ ค่ายพีจีมันกำลังค่ายพีจี <laughs> มันติเพมันกำลังมาป่ะช่วงเนี้ย หรือยังไง ทุนมา900ทุนมา900บวกเท่าไหร่วะเนี่ย1,400บวกเท่าไหร่ปะ นี่1,400บวกไม่กี่บาทเอง ไม่แน่นะครับ มันกำลังมาหรือเปล่า เอากำไรไปต่อยอด หล่นดิโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ กล้วยป่ะ กล้วยไม่ลงเลย มาลองดู มันกำลังมาเนี่ยค่าพีพีอ่ะ นอกเกมโอ้โห ซื้อ400มันจะไป500แล้วไม่เลิก กล้วยมา แคนดี้สีฟ้า ตัวคูณต้องมาแล้ว ตัวคูณต้องมาจังหวะนี้ กล้วยมา แคนดี้สีชมพู โอ้โห คูณต้อง10มันไม่ได้เนาะ เปิดแรกสวย เปิด2 3กล้วยมา แตงโม ขาดลูกหนึ่ง200 บาท ครึ่งทางแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหนึกว่า ยังเจ็บปวด กำลังหาแลกซื้ออยู่ครับ <laughs> ไปไอ้สักช็อตหนึ่ง มันกำลังมา แล้วมันกำลังไปกันไม่รู้ บวกสัก 4-5 เท่าตัวหน่อย เปิดแรกสวย ตัวคูณไม่มาอีกแล้ว ตัวคูณมา แล้ว15 บาท ว้าวรัวเลยเฮ้ย โอ้โหแคนดี้สีชมพู เพื่ออะไรเนี่ยคูณ30เพื่ออะไรฮะ องุ่น ไม่มีอะไรเพิ่มอีก กล้วย เอาอะไรดีอะ แตงโมหัวคิดไม่ออกเลย เราจะซื้อเปิด400เปิดนะ ทำไมมันไม่มาวะ มันก็เหมือนจะกำลังมานะ ซื้อ3เปิด ขอให้ได้ปลาสวยๆแล้วกัน เริ่มต้นไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย5 ทีแล้ว เฮ้ย งามไส้แล้ว องุ่น กล้วย อะไรล่ะครับเนี่ย โอ้โหหนักเลยรอบนี้ ไป เข้าฟรีเกมไหมครับลูก จะคอมโบขนาดนี้ ไปครับเปิด600เลยสุดท้าย ยับเลยครับไม่น่าเลยยังไงเนี่ยสุดท้ายแล้ว โอ้ยแตงโม แตงโม ตัวคูณต้องมาแล้วจังหวะนี้ เท่าไร โอ้เปิดแรกด้วยกำไร สุดท้ายว่าไง ตัวคูณเยอะ แต่ไม่ยอมลงนะ ไป ไม่มาก็กลับบ้านครับเลิกเล่น ขอกำไรเท่าหนึ่งอะ ให้ได้ไหม โอ้โห ตัวคูณล่ะ ตัวคูณนะ คูณร้อย คูณร้อยหล่น คูณร้อยหล่นไม่มีเลย โอ้โหหนักเลยครับรอบนี้ ต้องปั่นให้ได้600แล้วซื้อครับ โต้ไป10ไป จะลงไหม ไม่น่าโลภเลย มาลงมา2ตัว ลงมาดิแคนดี้โอ้โหตัวเดียวเอง แคนดี้สีฟ้า ไม่ครบกัน5 บาท องุ่น ยังขาดอีกเหรอ แคนดี้สีแดง เอ้ยทำไมขาดวะอ่ะ ก็ปั่นจนเข้าฟรีเกมเลย งามไส้แล้ว เหลือ400จะซื้อครับ แตงโม แคนดี้สีฟ้า2 เม็ด ไป ลงมา ลงมาจังหวะนี้ โอ้โหลงจนได้ ไม่ต้องซื้อ เหลือ7.50 บาท ไป ไม่บวกไม่บวกก็เลิกแล้วครับถือว่าพอละ กล้วยว่าไงกล้วยไม่ลง แตงโมว่าไง แคนดี้ อมยิ้มลงมา
Nice.
อมยิ้ม คูณ5เงินมันเยอะแยะคูณ5เวลาขอแคนดี้ไม่ยอมมาแล้ว คูณ50สุดท้าย ไป จบคลิปเพียงเท่านี้ครับเราไม่มีบนบวกแล้วสวัสดีครับ